ลงมาสังเกตเด็กข้างหลังมีอาการอ้วกก็เลยทักถาม
เด็กมีอาการอ้วกเด็กมีอาการอ้วก ฮะ ตามตามเดี๋ยวผมไปดึงให้ตาม
ทราบแล้วดึงทางตรงไปรอสองเดี๋ยวรอเดี๋ยว ประธานเรียบร้อยอยู่ระหว่างรอเขียว
เขียวเขียวเวลานี้เปลี่ยนเปลี่ยนเขียวเวลานี้
ทราบได้เขียวแล้วได้เขียวแล้ว ทราบเลยครับแต่ว่า ร้อยยี่สิบหนึ่งย่างเก้าสี่ห้าน่ะ ครับยังครับ นี่ความเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย ต้องแจ้งตลอดเวลาได้ติดต่อไม่ได้ติดต่อลำบาก เต้ขอภาพสวยๆเด็ดๆสักเด็ดๆสักภาพนะ
เดี๋ยวให้หลายๆภาพเลยครับ
เป็นคลิปได้ก็ยิ่งดีเป็นคลิปเลย แลตตาครับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรา